ก็ต้องมีกองบวชเครื่องครัวเรือน ทุกอย่างก็หมดเลย เครื่องก่อสร้างนั่นแหละ ให้สมบูรณ์ที่สุดก็ ของที่อยู่ในไร่ในสวนนะก็มาหมดเลย เป็นข้าวเม่าข้าวฟางข้าว อ่างข้าวนึ่งอะไรก็มาหมด ฟักแทงแตงโม น้ำผึ้งน้ำอ้อย <coughs> เข็มสีต่างๆ ครบทุกอย่าง ทุกวันนี้โรงงานมัน พัฒนาขึ้นมาการปลูกฝ้ายก็ใช้เครื่องยนต์ แต่ก่อนนั้นก็ต้องใช้มนุษย์ปลูก มีจุลกฐิน ที่โยมเห็นก็ปลูก เสร็จแล้วเผื่อไว้เวลาแล้วก็ประมาณนี้แล้ว ดอกฝ้ายก็จะออกที่เตรียมเอาไว้ ก็มาปั่นในวันนั้น ทอในวันนั้น เสร็จในวันนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ <coughs> พุทธเจ้าก็มานั่งเป็นประธาน ร้อยเข็มให้พระเจ้าพระสงฆ์ คำว่าสะดึง แต่สะดึงแปลว่ากระดึงก็ ที่ทำผ้าสำหรับที่จะเย็บนั่นแหละ ตึงให้มันตึงเหมือนเราปักผ้าเช็ดหน้า แล้วก็มีสะดึงกลมๆวงกลมอะ สำหรับ ทำลายใส่ผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ย กฐินก็คล้ายๆกัน แต่พุทธมุ่งหมายก็คือผ้าจีวร เพราะว่าสมัยพุทธกาลหายาก ผ้าห่มศพห่มอะไรก็ อาจจะคนก็ไม่ได้ตายเยอะเท่าไหร่ พระเจ้าประสงค์ก็เพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วเลย ท่านใครได้ผ้า ผ้าดีสุดคือผ้ากาสีผ้าไหม ส่วนมากเป็นผ้าฝ้ายผ้าอะไรก็เปื่อยยุ่ยไป เข้าพรรษาพระเจ้าประสงค์บิณฑบาต ข้ามกุ้งท้องทุ่งทุ่งนาบางบ้านบ้านนอกบ้านนา อย่างอินเดียนี่ก็คันธาเล็กๆนะ ทุกวันนี้คันเล็กๆนั่นแหละ เดินไปก็ตกได้มันลื่นเป็นดินดำๆ ของเรานี่ก็เป็นคอนกรีตก็อะไรไป การเดินบิณฑบาตมีร่มมีอะไร ผ้าที่จะยุ่ยในพรรษาก็มีน้อย แต่ก็เราก็ทำ เพื่อจะรักษาบุญกฐิน บุญวิธีบุญของเราชาวพุทธเอาไว้ เพื่อรักษาวินัย ที่ว่าถ้าเจ้าทรงได้รับอานิสงส์กฐินแล้ว ศีลทั้งห้าข้อ เช่นว่าไปลา <coughs> ไม่บอกลาก็ได้ ถือผ้าเกินสิบวันได้ สันบรมพระโภชนะ หรือระบุโยมเผลอพูดไว้นิมนต์หลวงพี่สันแกงปลาแกงไก่อะไรก็ พระเจ้าไปฉันก็ไม่เป็นอาบัติ ปกตินิมนต์สันเช้าสันเพลห้ามระบุอาหารอะไรพวกนี้ แล้วก็ผ้าไตรในพรรษานี้ เอ่อ ก็ถ้าเราถือไตรจีวรก็เอาไม่ ไม่ไปครบไตรก็ได้ เอาแต่พระจีวรสบงไปก็ได้ ผ้าสังฆาที่ไม่กุฏิก็ได้อะไร ไม่เป็นอาบัติ ปกติไม่ได้ อานิสงส์พรรษาก็ถึงเป็นเดือนสิบสอง พอได้อานิสงส์กฐินแล้วก็โน้นแหละเป็นเดือนสี่ ก็พระพุทธเจ้าก็ให้โอกาสพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะเก็บผ้าสะสมผ้า เพื่อจะได้ทำจีวรมันหายาก เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาว่า สี่คิ้ว สี่ สี่นิ้วพระสุคต เป็นผืนเล็กๆนะมันเย็บปะกันแล้วก็เป็นเหมือนหลวงตาจีนจีนใช่ไหมผ้าจีนพิสุจีนนั่นผ้าจีวรเขาเลยเป็นตาข่ายที่จีกันเพราะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอามาเย็บต่อกัน ของเรานี่เป็นแบบสมบูรณ์ที่สุด เป็นในออกแบบของพระอานนท์ คันนาชาวมคธก็แบบนี้ก็ทำแบบนั้นเลยทำทำนาชาวมคธอานนท์ออกแบบมาก็สองพันกว่าปีมาอันนี้ก็ยังใช้อยู่ ดังการทอดกฐินก็ถือว่าเป็นของที่ยากเป็นของที่ลำบากญาติโยม อันทำแล้วก็ต้องมีปัจจัยเพราะต้องอะไรมาดูแลนี่แหละการก่อสร้างดูแลวัดวาวาดค่าไฟฟ้าประปา อาหารบิณฑบาตไม่พอก็ใช้ปัจจัยนี้แหละ ว่าเรียกว่าปัจจัยสี่อาหารบิณฑบาตเสนาสนะที่พาพาอาศัยแล้วก็ยารักษาโรค บางครั้งบางคราวเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนแบบด่วนนะก็ต้องเสียหลายตังค์เหมือนกันแม้แต่เข้าโรงพยาบาลสงฆ์เราก็ต้องมีบำรุงอะบำรุงถึงสงฆ์เรียกมูลนิธิสงฆ์ อาตมาเคยไปป่วยที่โรงพยาบาลนอนรักษาตัวอาทิตย์ที่โรงพยาบาลสงฆ์ที่เชียงใหม่นะ เขา ถามหมอแพทย์อยู่ตรงนั้นว่าถ้าคิดราคาเขาคิดเท่าไหร่อย่างหลวงพ่อมานอนเนี่ยหลวงพ่อยังถูกสุดนะหลวงพ่อนี่ประมาณสามหมื่นก็ว่างั้นนะค่าห้องค่านั่นค่านี่ค่าอะไรต่างๆดังการที่พระเจ้าประสงค์ ได้ปัจจัยจากญาติโยมที่มาบริจาคนี่ก็แบ่งเป็นส่วนที่กล่าวมาเพื่อบางครั้งบางคราววัดนั่นวัดนี้มันขาดปัจจัยหมู่มาขอมานั่นมานี่ก็จะได้แจกออกไปอีกสงเคราะห์กันนั่นแหละในในหมู่สงฆ์ ก็ว่าสงฆ์ทิศทั้งสี่ที่สงฆ์นี้ก็เป็นสิทธิของสงฆ์วัดนี้แหละแต่ว่าเมื่อรับไปแล้วเจ้าวาดท่านก็มีสิทธิที่สงฆ์วัดนี้ก็เออวัดนั้นวัดนี้มาขอนะกำลังขาดแล้วก็เบื้องหลังคาตรงนั้นตรงนี้หรืออะไรญาติโยมบ่อยมากก็ไม่ได้ ก็ช่วยกันไปอะไรอย่างนี้ลักษณะนั้นวันนี้ที่ เจ้าภาพก็ คุณแม่ ฉลวยเนาะคุณแม่ฉลวย ภูสุวรรณนะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะโมทนานะปัจจัยที่หามาได้เงินสดนะ สอง สองแสนสี่หมื่นสามพัน หกร้อยเจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะ เอาไม่สาธุด้วยกันนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วก็
อนุโมทามิ
โอนเข้าบัญชีอีกนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ห้าสิบบาทถ้วน
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อันก็โยมคงเข้าใจถึงมุ่งหมายแล้วแหละ มันมีเรื่องที่ว่าทำทานนี่เป็นบุญญาฤทธิ์นะ อย่างไอ้ <coughs> คำว่าบุญญาฤทธิ์ก็คือ มันติดขัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในใจสิ่งที่เราทำไว้มันจะสำเร็จคิดแล้ววันนี้เข้าตาจนแล้ว บุญกุศลเที่ยวเช้าที่เราทำในวาจาคะนึกถึงกรรมฐานอธิษฐานนะ สิ่งที่ขัดข้องก็จะได้อย่างที่เราคิดว่าบุญญาฤทธิ์นะ บุญญาฤทธิ์มามาจากที่เราทำกับพระเจ้าสงฆ์ออกนิโรธสมาบัติ เช่นในพระ ไอ้พระกัสสปะมหากัสสปะ พระเถระท่านออกจากนิโรธพระอินทร์เนี่ย พระอินทร์นี่ทำบุญก่อนพุทธศาสนาจะบัติขึ้นก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์แต่วาสนาก็มีน้อย ก็เลย เวลาเขามาทำบุญญาติโยมทำบุญทางพุทธศาสนา เอ่อที่พระพุทธพุทธศาสนาแล้วไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ปราสาทก็ดีรัศมีกายก็ดีรัศมีปราสาทก็ดีสว่างไสวกว่าของพระอินทร์พระอินทร์ก็น้อยใจว่า บริษัทบริวารเขาทำไมมีรวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย พระอินทร์ก็มองเห็นเห็นมองเห็นว่าพระกัสสปะออกจากนิโรธก็ปลอมเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ทางมเหสีพระนั้นลงมาด้วยกันสองแค่สองความผู้เฒ่าก็ขอใส่บาตร ทีนี้พระเถระก็เห็นเป็นคนจนก็เปิดฝาบาตรที่จริงท่านตั้งใจไปโปรดคนจน เปิดบาตรใส่บาตรกินอาหารทิพย์มันไม่เหมือนกินมนุษย์นะ พอท่านรู้ว่าโอ้ มหาบพิตร ทำไมมาทำลายโลภลาภคนอื่นเล่างั้น ไอ้พระอินทร์ก็บอกว่าหม่อมฉันจนนะจนยังไงเป็นพระอินทร์จนยังไง อธิบายให้ฟังว่าใน ดาวดึงสานี่หม่อมฉันจนก็บริวารบริวารเกิดมาใหม่นี่ปราสาทก็ดีรัศมีกายก็ดี เขามีรัศมีสว่างไสวกว่ากว่าปราสาทของหม่อมฉันนะ
ขอโอกาสหลวงปู่
พระพระกัสสปะก็เลยยอมรับยอมรับตรงนี้
ช่วงฟังฟังธรรมหลวงปู่ที่ใครอยากต่อยอดก็ต่อนะครับหลวงปู่ก็ปรารภธรรมไป
แล้วก็ต่อไปแล้วก็ต่อไปจะอธิบายไว้นิดหนึ่งใครจะต่อก็ต่อไป
อ่าหลวงปู่ อ่าหลวงปู่ปรารภธรรมไปก็ถือว่าต่อยอดบูชาธรรมหลวงปู่นะอ้าวใครจะ เป็นเหนือคนเหนือคนก็ต่อยอดนะอ่านิมนต์ต่อครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ข้อสุดท้ายเนาะจะได้จะได้ต่อยอดถูก <laughs> จะต่อยอดถูกว่าเท่าไหร่นะ เก้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์
อ้าว สาธุเจ้าหน้าที่การเงินบวกเข้าไปอีกท่านอาจารย์พระครู ธรรมธรก้องนภาวัดป่าร้อยปีหลวงปู่วิริยังต่อยอดหนึ่งหมื่นบาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาบวกเข้าไปฝ่ายการเงินท่านพระอาจารย์พระครูธรรมธรก้องนภา อ่า